สวัสดีจ้าสวัสดีตอน สายๆของที่ยี่สิบนะ เดี๋ยวนะเนี่ยติดรถเดนนิสไปลงที่ ยากอสไฟ สองสถานีก่อนถึงบ้านน้าแหละ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวไง วันนี้ก็เลยว่าจะไปทำเล็บเท้าซะหน่อย เพราะเล็บเท้าเนี่ยไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนตัวเองไปเมืองไทยเนาะ มันก็หลายเดือนแล้ว ดูไม่ได้กันเลยทีเดียว มีละมีเวลาว่างและอยากจะไปเที่ยวด้วย ขอสวยนิดนึง ไปกันเลยจ้ะ
ดันอะไรอย่างเงี้ยเขาว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ลองลองแล้ว แล้วก็ เขาบอกเลยไม่ให้ออกกับที่ก็
ผัดไทยกุ้งจ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดีวันศุกร์ที่เท่าไหร่นั้นน้าไม่ได้ดูวันที่ที่โทรศัพท์เนาะยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดอะไรสักอย่างเนี่ย ไปไปเที่ยว เอ่อ Oslo กันนอร์เวย์เนาะ ขนของออกไปแล้วนะ ขนออกไปอย่างกับบ้าหัวฟางกระเป๋าเยอะแยะไปซะหมดดันลืมเสื้อต้องเดินกลับเข้าไปเอาอีกเพราะน้าไม่อยากแพ็ค เอ่อใส่กระเป๋าเนาะด้วยว่า ไปแค่นี้แค่นี้ไม่อยากให้เสื้อเชิ้ตมันยับ เดี๋ยวต้องไปยืนรีดหรือว่าเขาก็ไม่มีเตารีดหรือเปล่าอะไรยังไง ในโรงแรมเนาะ ก็เลยว่าเอ้ยขับรถไปเอง แขวนแขวนไปที่ เอ่อ อะไรอะในรถอะได้เนาะ อ่ะเดนนิสสตาร์ทเครื่องรอแล้วกลัวก็เร่งรีบเหลือเกินเพราะว่าอยากจะให้ไปถึงที่โน่น สักก่อนบ่ายสามเนาะ นี่มันก็จะแปดโมงเช้าแล้วไง อ่ะไปกันเลยจ้ะ
Örebro tror jag.
ใช้เวลาทั้งหมดห้าชั่วโมงครึ่งนะจ๊ะเราจะไปถึงเนาะแต่ว่า เราจะไม่ขับกันตลอดแบบนี้ไงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง มีแบบจอดพักเข้าห้องน้ำบ้างกินข้าวบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ พักขาบ้างอะไรบ้างน้ำไม่ได้ขับหรอกแต่พักขากับเขาด้วย ลืมอวดนี่สีที่ ไปทามาเมื่อวานเนาะ ที่นิ้วมือเนี่ยเออจริงๆแล้วอ่ะน้าบอกเขาว่าทำเล็บแล้วก็ทาสีปกติที่น้าสามารถล้างเองได้เนาะแต่ที่ร้านทำเล็บน่ะเขาไม่มีสีทาเล็บปกติน่ะเขามีแต่สีเจล เลยว่าโอ้ก็นั่งผิดหวังไปเนาะก็อยากจะให้เล็บตัวเองสวยงามอยู่ก็เลยบอกเขาว่าเอองั้นฉันทาสีธรรมชาติแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อจะได้แบบว่ามองไม่เห็นเนาะว่าตัวเองทาเล็บตอนไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่เล็บเท้าเนี่ยทาเป็นสีเอ่อ baby pink จ้ะน่ารักอยู่เชียว แล้วเมื่อวานนะตอนที่หลังจากทำเล็บเสร็จเนาะแล้วทีเนี้ยเอ่อร้านที่น้าไปทำเนี่ยเขาไม่มีเครื่องเอ่อรูดบัตรเขาเลยบอกว่าเออเธอมีเงินสดไหม น้าก็เลยบอกเออเดี๋ยวฉันออกไปกดให้แล้วกันตอนที่น้าไปกดตังค์จ้ะ เออจริงๆแล้วเอ เอ ที เอ็ม อ่ะก็อยู่ไม่ไกลจากร้านทำเล็บเนาะ พอน้าไปกดตังค์มันไอช่องที่รับเงินอ่ะมันยังไม่ปิดเนาะมันมีเงินค้างเอาไว้อยู่ น้าก็ดึงออกมาก่อนมองเห็นไหมไอเดียวโอเคฟเด
Ser inte den backspegeln? Lite längre ner.
อ่า så där då
Ja.
อืม ยกโทรศัพท์สูงไปเดนนิสมองไม่เห็นกระจกข้างเนาะเออยังไงก็แล้วแต่ก็คือมันมีเงินเหลือค้างไว้อยู่เนาะน้าก็เลยเอ่อหยิบขึ้นมา แล้วยังไม่ได้นับ ก็หยิบขึ้นมาแล้วก็พับเอาไว้ในมือตัวเองก่อนแล้วก็กดของตัวเองออกมาเพื่อจะไปจ่ายเงินค่า ค่าค่าทำเล็บเนาะทั้งทั้งเล็บมือเล็บเท้านี่แหละ แล้วทีเนี้ย ก็ไปแอบนับเงินอยู่คนเดียว สรุปแล้วได้ สามพันห้าร้อย รีบโทรไปบอกเจนนิสเลยเธอฉันเจอเงินในตู้ เอ ที เอ็ม ฉันจะทำยังไงดีหรืออะไรอย่างนี้ เจนนิสก็เลยบอกว่าเธอเอ่อตู้ เอ ที เอ็ม น่ะมันสีอะไรไปหาธนาคารของเขานะแล้วก็ไปบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปโดนข้อหาขโมยเงินของเขาไง สรุปธนาคารไม่มีแถวนั้นเพราะสวีเดนเนี่ยหาธนาคารที่แบบจะตั้งเป็น เป็นออฟฟิศนะหายากนะบางทีอ่ะเออเขาก็เริ่มปิดตัวลงแบบมีน้อยอ่ะอืมก็เลยหาธนาคารไม่เจอ ก็บอกกับเพื่อนเพราะนะนักกินข้าวกับเพื่อนด้วยไงบอกทำไงดีวะเฮ้ย นับตังค์เป็นเพื่อนกันหน่อยแบบว่าน้าจะได้มีพยานเนาะว่ามันจะเจอเงินแค่นี้จริงๆก็คือถ้าเกิดเจ้าของเงินเขาบอกเฮ้ยเงินฉันน่ะหายไปมากกว่านี้นะหรืออะไรเงี้ย คือไม่ได้ไงน้าก็มีพยานว่าเออเรานับกันได้สามพันห้าก็ประมาณหมื่นกว่าบาทจ้ะมันก็เป็นเงินที่เยอะอยู่นะ นั่นแหละแล้วทีนี้แดนนี่ก็เลยเข้าไปดูว่าเอองั้นเธอก็โทรไปถามที่เอ่อ สถานีตำรวจเข้าไปที่สถานีตำรวจหรืออะไรสถานีตำรวจก็ปิดเออหายากมาก ก็เลยพอกลับบ้านมาได้ก็โทรไปที่สถานีตำรวจเขาเลยบอกว่าเออให้น้าเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปไว้ที่เอ่อ คิดตะกูดเหมือนว่าที่ที่เขามีว่าเราเจอของหรืออะไรเราเจอของเจอไม่ว่าจะกุญแจบ้านบัตรอะไรต่ออะไรเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นเดี๋ยวเจ้าของเขาไปติดต่อเองว่ามีใครเอาไปคืนไว้ให้มั่งน้าเลยบอกว่าเออ เออเดี๋ยววันจันทร์ฉันค่อยไปได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเดินทางไป ฉันจะเดินทางอ่ะไม่อยู่บ้านทั้งอาทิตย์เลยหรืออะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าได้จะไม่เป็นไรแล้วเขาก็บอกสาขามาว่าเอาไปทิ้งเอาเนี่ยไปทิ้งไว้ตรงไหนได้บ้างก็เลยเดี๋ยววันจันทร์นะค่อยเอาเงินที่น้าเจอในตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยไปฝากไว้ตรงนั้นเผื่อเจ้าของเขาไปถามหาเนาะ เพราะว่าน้ามีเวลาของน้าอยู่น้าเนี่ย กดเงินของน้าเนี่ยเอ่อตอนบ่ายโมงสิบสี่แสดงว่าคนเจ้าของเงินตรงนั้นอ่ะจะต้องกดเงินตอนประมาณ บ่ายโมงสิบนาทีไม่เกินนั้นเพราะว่ามันค้างเอาไว้อยู่แบบเอ่อถ้าเกิดค้างไว้นานกว่านั้นต้องมีคนอื่นเจอก่อนน้าแล้วแหละใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะอยู่ประมาณที่บ่ายโมงสิบนาที ก็หวังว่าเจ้าของคงไปติดต่อเอาเงินเนาะหลังจากวันจันทร์แล้วหรืออะไร แวะกินข้าวกันจ้ะน้าสั่งนะเป็น snack box ซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องไม่ใช่เป็นแค่นักเก็ตแบบนี้ไง มันจะต้องมีแบบว่า เอ่อปีกไก่แล้วก็มีชีสทอด แล้วก็มีอะไรเนี่ยหลายๆอย่าง เนี่ยได้มาผิด แต่ก็ขับมาไกลแล้วไง ที่น้าทำเองเนี่ยก็เป็นปลาแซลมอนราดพริกแกงเนาะ แล้วก็มีแตงกวามา มีไข่ต้มมา แล้วก็มีข้าว อ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินก่อน แต่แบบว่า ผิดหวังอะผิดหวังกับกล่องนี้อะ
Men vet du vad det kan?
อิ่มเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอเดนิสกลับมาจากห้องน้ำนะเพราะตรงนี้อ่ะเขามีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราได้ไปกันต่อ คิดว่าคงไม่ต้องหยุดแล้ว เพราะว่าอีกประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วเนาะ แล้วตอนนี้นะวันนี้อากาศดีดี ร้อนเลยแหละ แต่ว่านั่งกินข้าวเมื่อกี้นะลมลมเย็นอยู่ เวลาลมพัดเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเย็นๆเนาะ แต่ถ้าหนักกับนั่งตากแดดอ่ะ คืออากาศดีมาก นั่งใต้ร่มอ่ะ เย็นๆนิดนึง อืม อ่ะเดนิสมาแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยจ้า ผ่านศุลกากรจ้า แต่นี่น่าจะแบบว่าเวลาที่เราเข้ากลับเข้ามาสวีเดนมั้ง Kanske den där mot Sverige
Ja, där är Sverige.
อืม เออ น่าจะตอนเหมือนขากลับอะ แต่ว่าศุลกากรของ นอร์เวย์เนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน อ๋อ ข้างหน้านี่แหละมั้ง เห็นป้าย <laughs> Custom ใช่อ่ะ älskling อ่า ตื่นเต้นนะเนี่ย เจอผ่านอะไรเงี้ยน้าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า
Varför har du lätt
ตื่นเต้นพวกแบบนี้มากเลยนะ พวก ด่าน ด่านอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ตำรวจ กลัวโคตร ๆ ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แต่กลัว นั่นนะน้อยอ่ะเขาบอกอยู่ตรงนั้นเนาะ ป้าย
Ja, de har, de har inte någon.
อื ม
De behöver inte stanna, det är som en misstänkt.
เฮียฮะ เดนิสบอกว่าไม่ต้องจอด เพราะว่าดูแล้ว เขาไม่ได้ตรวจ ซึ่งนะก็ว่าก็แปลกเนาะ คือแบบใครจะเข้าจะออกก็ได้เลยเหรอ ไม่ตรวจเลยเหรอว่าใครเข้าประเทศอะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ก่อการร้ายล่ะ หนีเข้าเมืองล่ะ อ๋อ จ้า Welcome to Norway <laughs> เข้าเขตนอร์เวย์แล้วเนาะ ใกล้จะถึงในเมือง Oslo แล้วจ้ะ นะ จากที่เข้ามาตรงชายแดนตรงโน้นเนาะ แล้วขับเข้ามาในเมือง Oslo เนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่นะไม่รู้ Exakt en timme eller nästan två
En kvart ungefär va?
เอ่อประมาณชั่วโมงกับสิบห้า นาที
I hotellet i alla fall, jag vet inte.
ไปจนถึงโรงแรมนะจ๊ะ แต่ว่าโรงแรมของที่พักเนี่ยอยู่นอกเมืองนิดนึง
Där är det fina
อ๋อ
lägenheter. Här skulle man kunna tänka sig bo.
อพาร์ตเมนต์ที่อยู่คนที่เขาอยู่บ้านด้านบนนู้นเนาะเขาได้วิวดีเลยอะด้วยว่าวิวข้างล่างตรงเนี้ย มันเป็นน้ำเนาะวิวก็จะสวยเป็นพิเศษ ถึงแล้วในเมือง คนเยอะเชียว ด้วยว่าวันนี้อากาศดีเนาะแต่ว่าตอนนี้รถติดไฟแดงอยู่เนาะแล้วตรงฝั่งนู้นเหมือนเขามีงานอะไรอะ Det ser som de har någon festival eller någonting sånt
Just det,
อืมเหมือนเขามีงานอะไรอะคนก็เลยเยอะเป็นพิเศษเนาะดูดิ เห็นคนปะข้างหน้า อ่า เดี๋ยว nära hamnen อ๋อ
Oj, det är en båt.
ด้วยว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนท่าจอดเรือใหญ่อะไรต่ออะไรเนาะ แล้วก็มี food truck เยอะแยะ เออว่ะ อืม อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราต้องไปหาโรงแรมกันก่อนจ้ะ Så skål
Välkommen till Oslo.
อืมจ้ะยินดีต้อนรับสู่ออส Oslo จ้ะอืมนะ เนี่ยพกกันมาเองจากบ้านเลยนะ ด้วยว่ารู้เอาไว้แล้วแหละว่าเวลามาถึงโรงแรมเนี่ย มันจะต้องแบบสายๆเนาะแล้วเวลามาถึงแล้วเนี่ยพวกน้าก็อยากพักผ่อนอยู่ในห้องก่อน เลยเอามากันเอาเองนะ เบียร์นะ คนละสองกระป๋อง แล้วก็มี Prosecco ที่จะได้แบบว่า ชนแก้วกันหน่อยด้วยว่าเราครบ ยี่สิบ ปีไงนะ ยี่สิบ ปีอยู่ด้วยกันเนี่ย ตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมาแล้ว อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้มีเวลาเออมาทำอะไรครบรอบก็เลยตอนนี้ได้ถือโอกาสจ้ะ ชน อืม ชื่นใจ